กุช um, e ินรามหานครแห่งการเสด็จสัปคันพมณิทาน ของพระผู้มีพระภาคเจ้าแรงแห่งสุดท้ายที่องค์สมเด็จพร,ระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงไว้วางพระไทยเดินทางจาริกป,ประกาศพระพทธศาสนา45,000ษามีพระชนมายุ80,000ษาวาระสุดท้าย พระองค์ผู้ทรงเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเสด็จพุทธดำรรเดินมาสู่กรุงกุสินาราแห่งนี้ก็เพื่อการเสด็จดับขันธมิิธานคือการส่งสรีระร่างกายคืนสู่ธรรมชาติ กุสินารานครกุสินาราปัจจุบันได้แก่ตำบลกาเซียในเขตปกครองของจังหวัดกุสินาคารัฐอุตรประเทศเมื่อก่อนเคยเป็นเมืองหลวงของแคว้นมัลละมีชื่อเรียกกันหลายชื่อเช่นกุสาวดีกุสินสีกุสิครามกุสินนครหลวงจีนทางสำจังเรียกว่าเกาสิงนครปัจจุบันเรียกตามภาษาสันสกฤตว่า กุสินาคาตามภาษาบาลีว่ากุสินารานครกุสินาราเป็นสังเวชนียสถานแหงง่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าโปรดเลือกเป็นที่ปรินิพานด้วยพระองค์เองท้งที่พระอานนท์กราบทูลให้ส่งเลือกเมืองใหญ่เพื่อเป็นที่ปรินิพานเช่นจำปาราชกุลเมืองสวัสถีเมืองสาเกตเมืองโกสัมพี และเมืองพาราณสีเมืองใดเมืองหนึ่งพระพุทธองค์ทรงยืนยันกับพระอนุลว่าูุสินาราในอดีตชื่อว่าปุสาวดีมีพระจกักรพรรดิราชามหาสุทัศน์เป็นผู้ครองนครเป็นศูนย์กลางของเมืองใหญ่ถึง84,000เมืองมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากมีประชากรหนาแน่นสมบูรณ์ด้วยสิ่งของต่างๆนานาชนิด คือกล้องไปด้วยศับสเมียงทั้งกลางวันและกลางคืนสิบชนิดมีอาณาเขตยาวถึงสิบสองโยน์กว้างเจ็ดโยน์แต่ตามที่หลวงจีนทางสำจังไปพบบอกว่ามีอาณาบริเวณสิบลี้โดยรอบกุสินาราในอดีตเป็นเมืองการค้าที่สำคัญตั้งอยู่ระหว่างเมืองสาวัตถีกับเมืองราชคฤตและเมืองพาราณสีตัวเมือง ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำมิรันยว,วดีพระวตีศาสตร์เก่าแก่ได้บอกระยะทางระหว่างกูสินารากับเมืองอื่นไว้คือกูสินาราอยู่ห่างจากเมืองปาวา3าข่าวุธห่างจากเมืองราชครบห25โยธห่างจากเมืองสาคงร100โย์ห่างจากเมืองสาวัตถี700หรือ500ลีพระพุทธองค์ สเสด็จมากุสินาราหลายครั้งชากุสินารามีความจงรักภักดีในพระุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่งถึงกับตั้งกฎเกณฑ์ปรับหมายรัษฎรผู้ไม่รับสเสด็จและไม่อารัฐนาเข้าสู่เมืองข้อความนี้ปรากฏในพระวินัยครั้งหนึ่งเมื่อพระุทธาจ้าประทับที่พลิหัสละนวันป่าใกล้เมืองกุสินาราทรงสแสดงกุสินาราสูตรกินติสูตร มหาสุทัศนสูตรและมหาสุทัศนาชาดกในอัธกถาสุมังคละวิลาสินีแสดงเหตุผลที่ทรงพิจารณา,นานในการเลือกมือปริยพานไว้หลายประการคือห่งเป็นการเหมาะสมที่จะประกาศม,มหาสุทัศนสูตร 2. พระสุภทะระปัชินมสาวกกำลังอยู่ที่กุสินารา 3. โทนัราม เป็นผู้แก้ปัญหาแบ่งพระบรมสารีริกธาตุท่นเซอร์อเล็กซานเดอร์คันดิงแฮมมอพบนครกุสินาราเมื่อปีพุทธศักราช2395เรียกชื่อหมู่บ้านว่ากุกเซียหรือกาเซียพบสถานที่สำคัญเป็นกองหินเรียกว่ามาคลาดลัวกากดกฏต่อมาในปีพุทธศักราช2419จึงมีการขุดค้นใหม่ โดยมีนาย ACL อคารไลนเป็นผู้ควบคุมแต่ขุดไปแล้วก็หยุดไปรวมเป็นเวลา59ปีพบโครงสร้างสูงขนาดใหญ่สูงรวมถึงยอด45.72เมตรตั้งอยู่บนฐานยกสูง2.74เมตรพบครื่อเคลือวัอสดุต่างๆจำนวนมากทางนี้ด้วยความอใจใสของด็เตอร์วอเกลและบดิกยิรานันทะ พระสถูปปริิพานพระเจ้าอาโศกมหาราชเคยเสด็จมายังสถานที่ปริธิพานณเมืองปุสินาราแห่งนี้และได้บริจาคพระรจชทรัพย์ลึงแสนรูปีโปรดดําริให้ก่อสร้างพระสถูปขนาดใหญ่ขึ้นณที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธทปริณิพานภายใต้ต้นสาละทั้งคู่เมื่อวันเพ็ญวิสาขาบูชาโดยได้สร้างคร่อมแท่นปริณิพาน พร้อมด้ต้นศาลานั่นเองมีลักษณะทรงบาดรกว้างสูงราวเจ็ดสิบฟุตบนยอดมีฉัดสามชั้นเมื่อพระพุทธองค์เสด็จมาถึงที่นี่ได้เสด็จขึ้นที่ประทับบนกูตาคารศาลาของมรรคกษัตริย์ซึ่งทรงสร้างไว้เป็นที่พักผ่อนในระหว่างที่เสด็จมาประพาสกูตาคารศาลาหลังนี้ตั้งอยู่ระหว่างไม้ศาลาคู่หนึ่ง มีลำต้นกลมงามประดุจต้นตานมียอดน้อมเข้าหากันพระพุทธองค์ตรัสขอให้พระอานนต์จัดตั้งที่นอนผินศีรษะไปทางเหนือระหว่างไม้สาละคู่นั้นเมื่อพระองค์ประทับศิรษะสายาต็ปรากฏสิ่งอัศจรรย์ขึ้นกล่าวคือต้นสาละพลิดอกออกผลผิดฤดูกาล หลนพลูลงมาถวายจักราบบูชาพระตถาคตพร,ระบรมศาสดาจึงตรัสแก่พระอนุนว่าอน,นุ์การบูชาก็เท่านี้แหละตถาคตมีได้ยินดีเท่ากับภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้ใดประพฤติตามปฏิบัติชอบปฏิบัติธรรมด้วยดีเป็นการบูชาอย่างสูงต่อพระตถาคต ก่อนจะเสด็จปรินิพานพระพุทธองค์ตรัสถึงสถานที่เพื่อการรลึกถึงและ,จะเจริญในกุศลทั้งหลายให้กุลบุตรผู้ศรัทธาควรเห็นได้แก่สังเวชนียสถานสี่ตำบลคือสถานที่ประสูติปรัสรู้สแสดงปฐมเทศนาและปรินิพานผู้จาริกไปยังเจดีสถานด้วยความเลื่อมใสแล้วจักเข้าถึงโลกสวรรค์ได้ เมื่อคราทำกาละทรงประทานอาวานรับสั่งจากพระอนุลักษเมื่อเราปริิพานไปแล้วบาทีพวกเธอจะเพิ่งมีความคิดว่าพระบรมศาสดาของเราไม่มีข้อนี้พวกเธอไม่ควรเห็นอย่างนั้นธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราได้แสดงแล้วได้บัญญัติไว้แล้วแก่พวกเธอธรรมวินัยนั้น จะเป็นศาสดาของพวกเธอเมื่อเราปรนิพพานไปแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสั่งเป็นปัจฉิมวาจากับทิ่สุขทั้งหลายว่าบัดนี้เราขอเตือนพวกเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาพวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถอ นี้เป็นพระวาจาสุดท้ายของพระพุทธองค์พระพุทธองค์ประทับใต้ต้นสาระทั้งคู่ที่ปลิดอกออกบาบสะพรั่งนอกฤดูกาลดอกไม้เหล่านั้นโปรยปลายลงเฉพาะพระสรีระเพื่อบูชาพระตถาคตแม้ดอกมณฑรบดอกไม้สวรรค์ก็ตกลงมาจากอากาศแม้จุลก่นจันอันเป็นทิพย์ก็ตกลงมาจากอากาศ โรยปลายลงมาเฉพาะสรีระเพื่อบูชา